ครับดูวัดเลยแล้ว ปึ๊บ มันอยู่เปล่า แต่น่าจะอยู่นะครับ นี่มาละ โอ้
สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาช่อนข้างทางนะครับ โดยใช้เขียดสดนะครับ โดยโดยใช้ชุดตะขอเทพนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานารับชมมากน้อยขนาดไหนไปดูกันเลย
กัดครับกัด ดึงแล้ว ครับดูวัดเลยแล้ว ปึ๊บ มันอยู่เปล่า แต่น่าจะอยู่นะครับ นี่มาละ โอ้ ไซส์ดีนะครับนี่ กัดตรงริมนะครับ นี่ครับกัดตรงริม ประมาณครึ่งโลนะครับ เดี๋ยวเราเก็บปลากันก่อนนะครับ ที่ฝั่งนู้นดู ตีตรงที่มันใกล้ๆผักนะครับนะ ที่มันมีผักยื่นออกมา เผื่อปลาช่อนมันไปซ่อนอยู่ตามชายผักนะครับ อากาศร้อนเร็วมากครับเนี่ย แปดโมงกว่าร้อน กัดครับกัด กัด พาไปแล้วครับ โอ้โหมัดมาครับ โอ้โหตัวเล็กครับ นี่ครับตัวเล็ก ห้าวจริงๆครับนึกว่า นี่ครับ เก็บปลาก่อนตัวไม่ใหญ่ ไซส์ปลาเข็มครับ เก็บปลาก่อนครับนี่ ครับสรุปปลาวันนี้นะครับ นี่ได้สามตัวนะครับนี่ ตัว ร่วมโลหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปลาเค็มหนึ่งตัวแล้วก็ครึ่งโลอีกหนึ่งตัวนะนี่ นะครับ ปลารวมทั้งหมดสามตัวนะครับกับเวลา ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับนี่เก้าโมงครับเดี๋ยวไปตก เดี๋ยวไปตก หน้าดินกับน้าบอลต่อนะครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับกับคลิปตกปลาช่อนด้วยเขียดสดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ